สำหรับเนื้อเรื่องมีอะไรบ้าง ข้ามเลยดีกว่า ขี้เกียจอ่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cookie Run เกมใหม่ด้วยนะครับวันนี้ เกมสบายๆ เล่นคลายสมอง โหลดไว้ในเครื่องโทรศัพท์ของท่าน แล้วจะไม่ผิดหวังกับเกม CookieRun Tower Adventure กราบสวัสดีเพื่อนๆกับออฟ Direma คุณก็อยู่กับ Direma ทีอะไรเกมอัปเดตเกมใหม่วันนี้นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Cookie Run เวอร์ชั่นใหม่กันครับผม เปิดวันนี้วันแรกนะจ๊ะ เอ้ย เปิดวันนี้วันแรกถูกต้องแล้ว เพราะเมื่อวานมันแค่โฆษณานะครับผมให้ Close Beta ด้วย มา เรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า กับเกม Cookie Run วันแรกนะจ๊ะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เก็บเหรียญนะจ๊ะพี่น้อง ผมเล่นครั้งแรกนะครับผม ไอ้ อ่าการโจมตีประมาณนี้ แล้วยังไงต่อ นี่เป็นภาคใหม่หรือเปล่าพี่ เก็บเลือด หู เล่นได้กี่คนนะ หรือเล่นได้คนเดียวเนอะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับผมกับเกมใหม่ด้วย โอ้โห สำหรับด่านแรกนะครับผม ป้ายบอกทางโอ้โถเราก็นึกว่าอะไร ป้ายบอกทาง เอาเราเจอ monster แล้วครับผม โอ้โห รีบใช้ไปหน่อยตะกี้เป็นท่า ulti นะครับผม ตะกี้เป็น ulti ของ Cookie Run นะครับ อ่า เอ้าหลงทางจ้ะพี่น้องหลงทาง สำหรับ sample แรก เอ้ยไปทางไหนเนี่ย เอออย่ามาหลงให้พี่น้องเห็นนะ เอ้า แป๊บนึง <laughs> แรกๆก็อาจจะหลงบ้างครับผม หลงทางยังหาเจอแต่หลงเธอนี่หาไม่เจอนะ เปิดสวิตช์ เก็บก่อนเก็บก่อน อ้าว หีบสมบัติ ประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้เป็นหีบสมบัติอ่ะเนี่ย แล้วไงต่อ เราจะขึ้นไปเก็บกล่องยังไงกันครับผม โอ้โห monster เยอะนะครับผม อ่า อ่า เก็บเหรียญ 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 อ๋อ อุ้ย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  อุ้ย อืม เออ เออ อ่า โอเคครับ ตีกล่อง ให้เหรียญนำทางครับ โฮ alright ด่านแรกก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย สำหรับมือใหม่อย่างเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้เปล่า มาแล้ว โอ้โห ตรงนั้นสงสัยจะเป็นจุดหมาย ไปเลยจ้า อันนี้คืออันตินะจ๊ะ อ่า ไหนๆก็ไม่ได้ใช้แล้ว เย้ complete เกมง่ายๆ เล่นสบายๆ ติดเครื่องไว้ โหลดไว้เลยจ้า วันนี้เปิดวันแรกจ้า เกมสบายๆ ว่ากันด้วยของเรื่องระบบเกมนะครับผมก็เป็นเกมบังคับง่ายๆนะครับ เดินตามเนื้อเรื่องไปนะครับผมตาม mission ว่าคุณจะเล่นถึงไหน นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อตัวละครกันนิดนึงนะครับผม ไดเรนมา ทุกเกมมันต้องเป็นชื่อไดเรนมานั่นแหละ รถไฟของฉันชื่อไดเรนมา เป็นชื่อที่เพราะจริงๆ คิดยังไงเท่สุดๆเลย กูข้ามเนื้อเรื่องดีกว่า ด่านก็จะมีให้เลือกนะครับพี่น้องว่าจะเคลียร์แตงเคลียร์โดยไม่ตายสักครั้งหนึ่งหรือว่าเคลียร์ภายในสองนาที เราสามารถกด เครื่องหมายดาวน์โหลดได้ นะครับ อย่างเช่นแบบเราจะเอาโหมดไหน เคลียร์โดยไม่ตายสักครั้งเลยก็ได้ หรือว่าเคลียร์ภายในสองนาทีก็ได้ เลือกโหมดสำหรับการรับของรางวัลด้วยครับ โอเค เดี๋ยวลองไปเล่นด่านนี้กันดีกว่าครับพี่น้อง อ่า normal straight นะครับผม เลเวลสองด้วยนะฮะ เอ้ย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  ไอสัตว์เอ้ยแล้วรีบใช้ถ้าไม่ตายไปไหนวะเนี่ย ไอ้เอ้ยหลบ combo เบาๆ combo เบาๆ เกมสบายครับ เกมสบายๆสไตล์ mobile phone นะฮะ เกมโทรศัพท์นะครับผม เป็นภาคใหม่นะผมเปิดวันนี้วันแรกนะครับผมอย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดด้วยนะ เฮ้ย คุกกี้อย่างผมจะทำอย่างไรต่อไป เอ็งคือใครคุกกี้รสสตรอเบอรี่ มาเล่นอะไรสนุกกับฉันไหม นั่นคุกกี้นี่นา สนุกมันสนุกยังไง ดูให้ดีนะ ตูมตามระเบิดกันเถอะ โอเคเราได้ตัวละครใหม่นะครับผม หรือเปล่า หรือว่าเขาแค่สวมบทบาท เราโดยการโยนระเบิดไป เอ้ย เจ๋งอะ ตัวละครนี้ก็ถือว่าเจ๋งเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อไป สามารถกดวิ่งได้นะครับผม อุ้ย ไม่ตายเหรอทีเดียวอะ ไม่ตายแล้วเราลำบากนะ ไม่ตายแล้วเราลำบากนะ เพื่อความเร็วนะครับผม มีเวลาให้สองนาทีนะครับผม มีเวลาให้สองนาทีสำหรับ mission ด้วยนะครับ อย่าเกินนะจ๊ะ ต้องผ่าน โอ้ย โอ้โห เยอะจังวะ Bomberman โอ้โห โอ้โห ท่า ulti Bomberman นะครับผม ตัวละครนี้ ผมเริ่มไม่สนุกแล้ว ผมขอเปลี่ยนเป็น candy แล้วกัน รู้สึกว่าไอ้รสสตรอเบอรี่มัน ผ่านไปอีก mission หนึ่งครับผม complete มันเล่นสบายยังวะ เคลียร์ ไม่ตายสักครั้งหนึ่ง และเคลียร์ภายในสองนาทีนะครับผม จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี level สอง อัพเวลรถไฟด้วยฮะ ออก โอเค เดี๋ยวไปดูด่านต่อไปกันครับผม รถไฟของเราไปถึงด่านที่สาม เราได้คุกกี้รสเชอร์รี่มาใหม่นะครับผม คุกกี้รสเชอร์รี่ดูกันแบบซูมๆเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับ โอเค ฉันขอขึ้นรถไฟไปด้วยสิ ฉันจะจัดการมันเอง เราไม่ได้จัดระเบิดมาสักหน่อย ว่าแล้วเมื่อกี้รวบรวมถ่านหินดาวมาได้ง่ายเพราะเชอร์รี่เลยนะ เราตั้งชื่อว่าเชอร์รี่แล้วกันเรียกง่ายๆ เชอร์รี่กับแคนดี้ โอ โอเค ต่อไปก็ สุ่ม open สุ่ม open ลองไปค้นหาเพื่อนๆ ตื่นเต้นจังเลย สุ่ม ครั้งแรกนะครับผม ครั้งแรกด้วยป๊าบดูตรงนี้กันหน่อยนิดนึง สุ่มสามร้อยจะได้คุกกี้อะไร เปิดคุกกี้ออกมา เป็นตั๋วสุ่มนะครับผม เปิดคุกกี้ เราจะได้คุกกี้ประเภทไหน แล้วฉันได้คุกกี้ประเภทไหนออกมา โอ้ เขาคือ เขาคือคุกกี้รส วาแบเกอะไรนะคุกกี้รส วาแบกี เออโอเค สำหรับตัวนี้ด้วยนะครับผม โอเค ตกใจหมดเลยคุกกี้รสหวาน รสแบเกนี่นะ โอเค แล้วได้คุกกี้ตัวไหนมาเดี๋ยวเราจะลองใช้เป็นรถไฟที่เท่จริงๆฉันคือคุกกี้นักพยากรณ์ฉันตามคุกกี้ตัวนี้มานะ โอเคสำหรับเนื้อเรื่องประมาณคร่าวๆนะครับผม เรียกอีกหนึ่งครั้ง สามารถเรียกฟรีได้หนึ่งครั้งครับผม ลองถูดูถูถู ถูออกมาถู การค้นพบประวัติศาสตร์ แตะหน้าจอเพื่อให้เสร็จสมบูรณ์ คุกกี้ของฉัน ตอนนี้คุกกี้ฉันมีสามตัวแล้วนะครับผม สามารถอัพเลเวลได้ ติดตั้งด่วนเลย ติดตั้งจ้า โอเค หากมีสิ่งนี้จะสามารถใช้พลังพิเศษได้อย่าลืมออกก่อนประจนภัยด้วยจ้ะ นี่คือพลังค่าพลังต่างๆนะครับผม โอเค อัพเลเวลได้นะ เดี๋ยวลองไปอัพกันสิ อุ้ย เดี๋ยวโอ้โหก็ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเปิดวันแรกคนที่เข้ามา คนที่เข้ามาเปิดวันแรกแล้วก็ เคลียร์โหมดเนื้อเรื่อง ไกด์การผจญภัยครั้งใหม่ด้วยนะครับผมรับรับรับ รับเด้เฮ้ย ไม่ยอมรับ อ๋อหากทำ mission จะได้รับของรางวัลโถยแล้วก็กดรับตั้งนานดูกล่องจดหมายใหม่สำหรับ ผู้ที่สมัครล่วงหน้าโปรดปล่อยใจ ใครเอ่ย อ้าคุกกี้ตัวใหม่ ไม่ใช่แล้วกูว่าใครเนี่ย คุกกี้รสคาโมไมล์โอ้โห เดรมาใช่แนวนี้ไหมเนี่ยกับการ cast เกมน่ะใช่แนวนี้ไหมเนี่ยเดรมา <laughs> โอเคโอ้โห สำหรับคนที่กดสมัครล่วงหน้าในช่วง test beta นะครับผมจะได้ตัวละครประมาณนี้ครับผม ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดดาวน์โหลดเลยจ้า ก่อนที่จะตามเพื่อนไม่ทันโหมีหลายเกมมาก รสคาโมไมล์เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ดีกว่า อัพเลเวลได้ อัพต่อเลยอัพต่อเลย อัพต่อเลยจ้า อุ้ยตังค์หมดละ เดี๋ยวไปเก็บเลเวลกันต่อดีกว่า สำหรับซีซั่นแรกนะครับเพื่อนๆสำหรับซีซั่นแรกด้วยเพื่อนๆว่าจะมีของรางวัลอะไรนะครับ คนที่เล่นทำจังหวะเปิดเกม เกมได้ไว ของรางวัลจะเป็นประมาณนี้ครับผม สำหรับคนที่เติมตังก็จะได้รับของรางวัลข้างล่างด้วยนะครับ ก็มีโอ้โหนี่ ดูดูของรางวัล เยอะมากครับผมของรางวัลเยอะมากนะครับ Quest Pass รับไปก่อนเลย หนึ่งร้อยสี่สิบแต้ม อ่าถือว่าเป็นเกมคลายเครียดอีกเกมหนึ่งนะครับผมที่เข้ามาให้ดาวน์โหลดวันนี้เป็นวันแรก แล้วยังไงก็กลับมาติดตามกันใหม่กับเกมใหม่นะครับสำหรับวันนี้ Cookie Run ใหม่ที่สุดของวันนี้อย่าลืม Ragnarok Reborn กำลังมานะครับผม ยังไงก็ ไปดาวน์โหลดกันเด้อ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ